บางคนนะครับ บางคนก็ผ้าเบรกยังเยอะนะครับ เจียจานผ้าเบรกยังเยอะ บางทีก็ไปวิ่งลุยน้ำหรือหมาแมวฉี่ใส่ วิ่งมาร้อนๆแล้วมาจอดแล้วก็หมาแมวฉี่ใส่นะครับ จานก็คดนะครับ ก็มีลูกค้าเคยนะครับ เจียสามวันไม่หายก็ดีไม่ได้ล้างรถนะหมาฉี่ใส่ล้อแม็กนะ เข้ามาที่ล้อนั้นนะครับ จานคด แล้วก็ถ้าเปลี่ยนผ้าเบรก เอ้ยเจียจานแล้วไม่เปลี่ยนผ้าเบรก เราก็ต้องขัดผ้าเบรกนะครับ อันนี้ขัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้ตะไบ ตะไบก็จะ อย่างดีก็จะแพงหน่อยนะครับ สามสี่ร้อยก็ใช้ได้นานหลายปี อันนี้ตะไบเสร็จแล้วนะครับ ขัดผ้าเบรกเสร็จแล้ว อันนี้ อันนี้ ไอ้ข้างนี้ยังไม่ได้ขัด ถ้าเราเจีย เจียจานไม่ได้เปลี่ยนผ้าเบรกก็ควรจะขัดผ้าเบรกนะครับ ไม่งั้นเบรกเราก็จะ ใช้ได้แค่ตรงนี้ เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สองข้างก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราขัด เอาตะไบขัดใช้เวลาหน่อยนะครับ มันก็จะเต็มหน้านะ เต็มหน้า ขี้เบรกที่อยู่ในร่อง ขี้เบรกที่อยู่ในร่องเนี้ยก็ควรจะออกนะ เพราะตัวขี้เบรกตัวนี้มันจะเหนียวนะ ทำให้กินน้ำมันนะครับ ตัวนี้ขี้เบรกมันจะเหนียวนะครับ ขี้เบรกที่อยู่ในร่องแต่นี้ออกแล้วนะ หาอะไรเหล็กบางๆนะเสาะออก ตัวนี้นะครับ จะทำให้ เบรกเหนียวหนืดกินน้ำมันนะครับ หมุนล้อฝืดนะครับเนี่ยตัวนี้ขี้เบรกที่อยู่ข้างในนี้เอาออกให้หมดนะ ก็เมื่อก่อนก็ เจียจานนะครับ เจียจาน ต้อง เปลี่ยนผ้าเบรกไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่เปลี่ยนเราก็ต้องควรจะขัดนะครับ ถ้าไม่ขัดมันก็จะเป็นเงี้ย จะวิ่งแค่ประมาณเท่าไหร่ สองข้างน้อยๆเนี่ย ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ที่เหลือ หก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่โห มันไม่โดนนะ ไม่โดนจานเบรก อันนี้ขัดแล้วนะ ขัดแล้ว โดนจานเบรกเต็มๆ ก็ เสียเวลาหน่อยนะ ก็ควรจะขัด ควรจะขัดนะ ทำเบรกทุกครั้งก็อย่าลืมนะครับ สามขาสำคัญนะครับ เพราะว่าอันตรายครับ เผื่อใครมาบิดแม่แรงเล่นก็ เด็กเด็กวิ่งมาบิดแม่แรงเล่นนะ เยอะแยะนะครับ ต้องระวัง ไม่ว่าแต่เด็กนะครับ บางทีผู้ใหญ่มือบอลนี่ก็มีนะครับ ต้องระวังนะครับ ต้อง safety ไว้ก่อน ก็ เจียจานก็เสร็จก็ควรขัดผ้าเบรกนะครับ เบรกก็จะ เต็มร้อยครับ ในงานก็วิ่งไม่เบรกใช้เบรกไม่ถึงครึ่ง ไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขัดแล้วก็เออ ดูหน้าเต็มร้อยดีครับ